ขอโทษทีครับพอจะเห็นคนงานก่อสร้างอุ้มเด็กผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ
ไม่ได้การแล้ว
เลิกกันไปแล้วเนี่ยอย่าโทรมาอีกนะรำคาญ เฮ้ย คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เพชรนั่นน่ะผมให้คุณ แลกกับคุณพาลูกผมหนีไป
ฮะลูกคุณ แล้วคุณจะหนีทำไมอ่ะ
ผมไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีหลัง
แล้วเราจะต้องพาเด็กไปไว้ที่ไหน
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมตามหาคุณเอง
ใช่คนนู้นหรือเปล่าคะ
รูปรูปพรรณสันฐานอย่างที่บอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
รอครับคนไหนครับ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด โถ่ย
โอ๊ยจะจะทำยังไงดีเนี่ย หนู ฉันไม่รู้จะพาหนูไปไว้ไหนดีอะ
นี่คุณ ผมฝากลูกผมด้วยนะแล้วเจอกัน
เอ้าคุณเดี๋ยวดิจะเจอกันที่ไหนอะฉันยังไม่รู้เลยต้องไปไหนเนี่ย คุณแล้วฉันต้องไปเจอที่ไหนอะ คุณ โอ๊ยหนู แล้วฉันต้องพาหนูไปหาพ่อที่ไหนแล้วเนี่ย โอ๊ย
เฮ้ยไอ้น้องหยุดเลยหยุดหยุด ยกมือขึ้น หันกลับมาช้าๆ เร็ว อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่อะไรล่ะครับคุณตำรวจ ผมเดินอยู่ดีๆ คุณตำรวจมาตะคอกใส่ผมทำไมเนี่ย
อ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยตุ๊กตาเด็กอะไรเนี่ย
ก็ใช่ดีครับผมจะซื้อไปให้ลูกสาวผม
เออเออเออ เออยังไงก็เออไม่เป็นไรแล้วกันขอโทษด้วย ว้า
ปิงปิงไอติมนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาหน่อยเถอะนะผมให้คุณฟรี
เฮ้ย คุณ
ใช่ครับผมเอง ผมบอกคุณแล้วไงครับว่าเดี๋ยวเราเจอกัน
แล้วคุณรู้ได้ยังไงอะคะว่าฉันกับลูกคุณอยู่ที่เนี่ย
ผมติด จี พี เอส ไว้ในสร้อยคอลูกของผมนะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองอะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ผมขอลูกของผมคืนด้วยครับ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันจะแน่ใจได้ยังไงคะว่าเด็กคนนี้คือลูกคุณจริงๆ
นี่คุณครับ เด็กคนนี้เป็นลูกของผมจริงๆครับ
ถ้าเด็กคนนี้เป็นลูกของคุณจริงๆเนี่ยแล้วทำไมคุณต้องพาเด็กคนนี้หนีตำรวจด้วยล่ะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าถ้าเด็กคนนี้อยู่กับคุณน่ะแล้วเขาจะปลอดภัย
เอ่อ คือคือว่า
แล้วคุณน่ะก็สัญญาว่าจะอธิบายทุกอย่างให้ฉันฟัง งั้นก็อธิบายมาก่อนสิคะฉันถึงจะคืนเด็กให้คุณ
ก็ได้ครับ ความจริงแล้วอ่ะ เด็กคนนี้ เป็นลูกของผม แล้วก็เมียหัวหน้าผม
อะไรนะคะ นี่คุณเล่นชู้กับเมียหัวหน้าคุณเหรอ
เออ คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมกับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเราสองคนรักกันครับ แล้วเธอก็ท้องอ่ะ แล้วแต่ว่า แม่ของเธอครับไม่ยอมรับผม ก็เลยจับเธอเนี่ยคุมถุงชนแต่งงานกับคนที่รวยกว่า แต่พอเธอคลอดลูกออกมา เธอก็ป่วยครับแล้วก็จากโลกนี้ไป ผมทนไม่ได้ครับ ผมก็เลยไปสมัครงานเป็นลูกจ้าง เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆลูกของผมอะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะคะทำไมคุณถึงต้องขโมยเด็กมาด้วยอ่ะ
ก็เพราะว่า เจ้านายของผมอะ เขาจับได้ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของเขา เขาจะทำร้ายเด็ก ผมทนไม่ได้อะ ผมก็เลย พาลูกของผมหนีออกมาครับ
แล้วแล้วเพชรที่คุณให้ฉันมาล่ะคะ คุณได้ขโมยมันมาหรือเปล่า
เพชรนั่นอะเป็นของผม ผมเก็บเงินซื้อไว้เป็นของรับขวัญลูก แต่เจ้านายผมอ่ะเขาเอาไป ผมก็เลยไปแย่งกลับคืนมา แล้วมันก็ใช้เรื่องนี้แหละครับเอาเป็นข้ออ้างเพื่อให้ตำรวจตามจับผม
แบบนี้นี่เองอะ แล้วคุณจะทำยังไงต่ออะคะ
ผมมีหลักฐานมายืนยันนะครับว่าผมเป็นเจ้าของเพชร ส่วนเรื่องลูกอ่ะ ผมก็ต้องมีหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความเป็นพ่อของเด็กมายืนยันอ่ะถึงจะมีสิทธิ์เลี้ยงดูลูก อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
งั้น คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะช่วยคุณเอง พอดีฉันมีเพื่อนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ฉันว่าเราไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อที่จะหาหลักฐานมายืนยันให้คุณดีไหมคะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
นี่เป็นหลักฐานการซื้อเพชรเม็ดนั้นของผมครับ ส่วนนั่นครับ คือผลตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าผมเป็นพ่อของเด็กคนนั้น
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่เข้าใจผิด ผมแค่ทำตามหน้าที่ครับ
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจ ที่ผมมาวันนี้นะครับ นอกจากว่าผมจะมายืนยันความบริสุทธิ์ของผมแล้วอะ ผมอยากจะมาแจ้งความกลับครับกับเจ้านายของผม ข้อหาใส่ร้ายผมแล้วก็มีเจตนาทำร้ายลูกผมครับ
อ๋อ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมรีบดำเนินการให้นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
น้ำว้า
พี่บอล พี่มาที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็มาหาเธอไงพี่มีเรื่องจะคุยด้วย
แต่ฉันไม่มี พวกเราสองคนเนี่ยเลิกกันไปตั้งนานละ เมื่อไหร่พี่จะเลิกยุ่งกันสักทีเนี่ย
แต่พี่ไม่เลิก น้ำว้า เรามาคืนดีกันเถอะนะ
ไม่ ฉันไม่ได้รักพี่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะพี่อ่ะมันเจ้าชู้ มันเห็นแก่ตัว มันห่วยแตกไงล่ะ
โถ่ นี่
คุณ คุณจะทำอะไรแฟนผมเนี่ย
แฟนงั้นเหรอ
ใช่ ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนผม แล้วคุณก็เลิกยุ่งกับเธอได้แล้ว
น้ำว้า นี่เธอมีแฟนใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ มันไม่จริงใช่ไหม
เรื่องจริง ผู้ชายคนนี้เขาเป็นแฟนฉัน
ไม่จริง เธอโกหกพี่เธอโกหกพี่ใช่ไหม ที่จะทำแบบเนี้ยเพราะว่าเธอไม่อยากให้พี่มายุ่งกับเธออีกอ่ะ พี่ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อใช่ไหม ได้ ทีเนี้ยเชื่อหรือยัง
โถ่เชื่อก็ได้วะ
คุณ คุณ คุณเป็นไรอะ
อ๋อ อ๋อ เปล่าครับ เออเมื่อกี้ คุณทำอะไรครับ
อ๋อ ฉันก็แค่ทำให้ผู้ชายคนนั้นนะคะ เขาเชื่อว่าเราเป็นแฟนกันอะจะได้ เลิกยุ่งกับฉันสักที
ครับ
แล้วก็ ขอบคุณคุณนะคะที่ช่วยฉันเอาไว้ ทำไมอะ ที่คุณยังจูบฉันได้เลย ถือว่า เราหายกันแล้วกันนะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณด้วยนะคะ ที่ช่วยฉันเอาไว้อะ
อ๋อ ยินดีเลยครับ คุณเองก็ช่วยผมเหมือนกันนี่ เออว่าแต่ ตอนนี้ คุณโสดอยู่สินะ
ถามทำไมอะคะ
ผมก็โสดนะครับ แต่ลูกหนึ่งนะ
ค่ะ เอ่อ ลิปสติก เปื้อนแก้มอะค่ะ เดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ